มาแล้วมาแล้วพี่บัวมาแล้ว มาแล้ว น่ารักมากเลย
เนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้ใต้นั้นน่ะฝั่งนู้นน่ะมี
โอ้ยน่ารักอ่ะดูดิ
เนี่ยฝั่งนี้น่าจะใกล้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไป
ทำความสะอาดไง
ที่ไหนที่นี่เหรอ
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
โอ้ ยเอ้ย
เก็บดูดิไอเนี่ยเต็มเลยอ่ะแอปเปิ้ลนะ
โอ้ย ขอเก็บสัก5 ลูกโอ้ย
เก็บได้เนี่ยลูกดีๆเนี่ยเขาให้หมด
เก็บอ่ะ
อันนี้ของมัน
ขอเก็บแอปเปิลหน่อยนะคะ
ของสาธารณะนะไม่
มันก็ไม่เชิงสาธารณะแต่มันเก็บได้
ยาดา อันนี้ของ อันนี้เจ้าของจ้ะ
เราเอาลูกสวยๆเอาลูกสวยๆอันนี้
เก็บได้ ไม่ต้อง มันจะไม่หวานถ้าเอาข้างบนน่ะต้องเอาที่มันร่วงเนี่ยที่มันร่วงอ่ะมันจะหวานจริง
อ้าว จริงป่ะ จริงป่ะ
เออ
เอา
จะถ่าย
เราเอา
ให้ลูกชายดูไง
เพราะที่บ้านเขาจะเก็บแฟนจะเก็บไปทำไอ้นี่อยู่
แม่
อุ้ย
ทำน้ำผลไม้
ใช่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 ถูกต้องถูกต้องอยู่ถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวใส่ถุงก่อน
ถ่ายมาคัดก่อน
ใส่ถุงก่อน
โอ้ยหล่นพอดีเลย
<laughs> ระวัง
ย่าเจ๊บัว
ไฟนะ
จ้ะจ้ะ
ให้ไฟพี่บัวระวัง
ชอบพี่รู้อยู่ชอบเหรอ
เดี๋ยวพี่บัวให้แอปเปิ้ลมันกินแอปเปิ้ลได้เหรอ
อยู่เมือง ได้
กินแอปเปิ้ลก็กิน
มันกิน
นะ
แบ
ฮัลโหล
อาท้าย
เนี่ยน่ารักมากเลยพี่บัวเอาไอ้แอปเปิ้ลไอ้ตรงหญ้าอ่อนๆนี่พี่ไปพี่บัวเอาหญ้าอ่อนๆเนี่ย
แอปเปิ้ลเต็มเลยอ่ะ มันกินหญ้าเจ๊บัว
กินหญ้า กินหญ้าอ่อนๆนี่
พูดนั่นมา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เด้อ
อ๋อนี่ของสปอร์ตมั้งเนาะเนี่ยไอ้ต้นแอปเปิ้ลเนี่ย
โอ้โห
ไม่มันมีเจ้าของ แต่ว่าเอาได้
เอาได้เหรอ
ได้ร่วงค่ะเนี่ยลูกนี้ยิ่งเยอะ
โอ้ว้าว
ต้นนี้
มีเจ้าของ
<laughs> เมื่อกี้แกขับรถคันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคนเนี้ย
เหรอ
แกหาแกจอดอยู่แกมาพร้อมกัน
อืม
ว้ายยาดา
แล้วเนี่ย
โอ้ my god
พวกไอเนี้ยอร่อยถ้ามันร่วงอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันดกขนาดนี้ล่ะ เฮ้ย
พี่จะถ่ายรูป
เอา
พี่ถ่ายข้างหลังนะ
ทำไมมันดกขนาดนี้ล่ะเนี่ยอยู่ดู
ถ่ายรถ
พี่จะถ่ายแอปเปิ้ลนะ
ตื้อ โอ้ย ทำไมมันดกขนาดนี้ล่ะเนี่ยดูดิ
แถมนี้นะของกิน
เอาฝาก
โอ้ย
เยอะ
เพื่อนๆจ๋า โอ้ยดูเพื่อนๆจ๋าโอ้ยตื่นเต้นนี่นี่นี่เพื่อนๆจ๋าดูเต็มต้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเด้อแอปเปิลเนี่ยอ่ะเก็บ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  โอ้โหเก็บเก็บใส่กระเป๋ากัน โอ้เก็บใส่กระเป๋าก่อน
ไม่ทุกทีก็เห็นแอปเปิ้ลต้นแอปเปิ้ลนะแต่มันไม่เยอะขนาดนี้ไง
เออ อันนี้เก็บไปเก็บแล้วก็ไปวางไว้สัก
อุ้ยมันหล่น
4-5 วันเนาะยาดาเนาะ
ใช่
มันมีหนอนด้วยเนี่ยอยู่
อุ้ยมันหักแล้วน่ะสงสัยต้นมันเยอะเกินไอ้ต้นมันอันนี้เกินมันก็เลยหักเนาะ
ไม่ก็เก็บอันนั้นเอา ใช่ อ่า
พี่ไม่ได้เอาถุงมา
นี่ไงพี่แดงอ่ะ
ใส่ถุง
งั้นพี่ขอถุงหนึ่ง
นี่
จะเก็บไปให้บักชาย
จ้ะ
โอ้ย
ชอบกินจากต้น
โอ้ยเพื่อนจ๋าดู
ที่นี่เขาเก็บส่วนมากเขาจะเก็บลูกที่มันร่วง
ของ
ใช่ล่วงมันหวานไง
มันจะหวานเพราะว่ามันสุกแล้วมันเหมือนมะม่วงบ้านเราอ่ะ
ใช่ เออเราเก็บมันต้นมะม่วงนี่แหละใช่เราเก็บมันที่มะม่วงเลยใช่ เออนี่ เต็มเลยแล้วก็ตัดทิ้งทำไมเนี่ย นี่
มันไม่พี่ว่ามันหนักนะ
โอ้ยพึ่งบอก
มันน่าจะหนักอันเนี้ย
<laughs> เสียว
หนักมันก็เลยร่วง
เพื่อนจ้าเสียว
มันลม
หูย ดูต้นนั้นดิโคตรดกเลย
ฮะเนี่ยเอาดินี่เนี่ย
จะบัวไปจิ้มน้ำพริกปะ
เพื่อนๆจ้า
เอาเนี่ยเป็น
ตำก็อร่อยนะ
โอ้ my god
ใส่น้ำปลา
เฮ้ยมันกินแอปเปิลด้วยนะ มันกินนะดูดิ
เอาไปเผื่อพี่หวานด้วยดีกว่าพี่หวานชอบกิน
เฮ้ยมันกินแอปเปิลด้วยนะ
พี่หวานจะไปเก็บไอ้แบ้เนอะใช่ไหม
เฮ้ย
แต่ไปเก็บแล้วมันเน่าไง
โอ้เพื่อนๆเดี๋ยว Saosurin เก็บลูกเล็กด้วย เก็บลูกเล็กไปชิมด้วย โอ้เก็บหมดแหละ
พี่ดาเป็นไงบ้างที่ร้าน
เก็บหมดละ 3-4 ลูกเก็บลูกเล็กดู
มือถือข่อยอยู่ในรถหรือเปล่าไอ้กิ๊บ ตายแล้วกู
เฮ้ย โอ้
ฮะ มือถือพี่อยู่ในรถหรือเปล่าเราโทรหาดิ
โอ้เยอะมากเลย
ไอ้กิ๊บ พี่เปิดกระเป๋าว่ะเดินมาแต่พี่ลืมเลย
ดูเพื่อนๆจ้า
ตายหล่นลงตรงรถหรือเปล่า
เวลาเขามาต้อง
ว้ายแอปเปิล
เราจอดตรงนั้นเนาะ
เขาเต็มทั้งสองห้อง
แต่เขาคงจะไม่เอาไปได้ดอก
โอ้ โห
พี่ก็ เนี่ย
ดูดิแอปเปิลเต็มต้นเลยจ้า แอปเปิลเต็มต้นเลยเพื่อนๆจ้าดู
กระเป๋าเปิด พี่ก็เลยลืมพี่นอน
โอ้โห
พี่ง่วง
เหรอ อ๋อ อุ้ยเพื่อนจ้าดูดิเนี่ย แอปเปิลเต็มต้นเลยจ้าอุ้ยเต็มไปหมดเลยจ้า